สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไทยสะใภ้เยอรมันค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะเปิ้ลจะพาทุกคนนะคะ ออกไปเที่ยวหน้าหนาวกันนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบ
เจ็ด
เจ็ด ลูกรู้ค่ะ ยี่สิบเจ็ด เอ่อ เดือนธันวาคมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปข้างนอก แต่ไม่รู้ว่าจะไปได้กี่วันนะคะ ออกไปก่อนนะคะ อาจจะไป สามสี่ วันอะไรเงี้ยค่ะ ไปเที่ยวดูเล่นหนาวหนาวข้างนอกค่ะ เพราะอยู่บ้านนะมันน่าเบื่อเนาะ มาดูว่าใครไปบ้าง มาดูเยอะคนนี้ค่ะ เขียนแล้วค่ะ วันนี้คนขับรถค่ะ Bist du bereit?
เรียนงั้นเหรอ
Aro.
แล้วก็หนูมีอะไรอีกด้วยนะคะ
<laughs> มีอะไรคะ
ใน
โอ้คนนี้ของเยอะค่ะ พกมาเต็มไปหมดเลย หนาวด้วย
มีลิปสติกค่ะที่หนูทำจากช็อกโกแลต
อ่า
แล้วก็อม
โอเค
แต่หนูไม่ทำ
โอเคค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณกี่โมงแล้วเนี่ย เอ่อ
ไอ้ไอ้
บ่ายสามโมงสี่สิบแล้วค่ะทุกคน มืดแล้วค่ะ ใกล้จะมืดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาที่จอดรถนอนนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะไปเล่นหิมะกันค่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูนะคะว่าไปเมืองไหนค่ะ
แล้วว่ายน้ำนะคะ
อันนี้วีรังเนี่ยเอ่อ ดาวเว
Drei Stunden.
สามชั่วโมงนะคะ ขับรถสามชั่วโมงนะคะ ใช้เวลาสามชั่วโมง เดี๋ยวเราไปกันค่ะ เปิ้ลไม่ได้แต่งหน้านะคะก็คือเตรียมนอนเลยค่ะ
แล้วว่ายน้ำเหรอคะหมอ
ไปถึงก็หลับเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปหาอาหารกินที่นู่นกันค่ะ ว่ามีอะไรกินนะคะ ดีก็อยู่บ้านเฉยๆค่ะ ไปค่ะ มืดแล้ว นี่ค่ะ เวลาของเรานะ สองชั่วโมงสี่สิบนาที ถึงแล้วทุกคนมืดมากเลยค่ะ นู่น ตรงนี้ก็จะมองเห็นวิวเมืองนะคะ เป็นที่จอดรถฟรีค่ะทุกคน
โอ้ยแบนหมดแล้วน่ะ
เดี๋ยวเรามาดูพรุ่งนี้นะคะ ว่าจะเจออะไรบ้างนะคะ
หิมะอย่างเดียวค่ะ
เดี๋ยวคืนนี้ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ ถึงสองทุ่มสิบห้าทุกคนทางตอนทางมาขึ้นเขาเนี่ย หมอกเต็มเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวต้องไปนอนก่อนค่ะ พรุ่งนี้ค่อยตื่นมาดูนะคะ ว่าวิวเป็นยังไง
สองทุ่มสิบห้านะคะสองทุ่มสิบห้า
Gute Nacht Gute Nacht ยังคะ
ใช่ค่ะแล้วที่ไหนค่ะ
ก่อนนอนค่ะทุกคนขอต้มไวน์ ไวน์ร้อนดื่มก่อนนะคะทุกคน อันนี้รสแอปเปิลค่ะ
Ja, war Vorfeste. Zum Beispiel war Vorfestival.
Alles อันนี้
Nicht
Hm?
Alles
gegangen.
Alles rein.
โอ้
Alles. Die Fünfte.
สามีบอกว่าหมดเลย เอาให้หมดขวดเลย
Weiter geht's. Was ist jetzt?
Weil mit Feuern oder Rattengift kann man den
นี่ทำอะไรกัน
fangen. Sie ist, was von dem Bogen betrifft, noch nie ins Land gegangen.
เอามาต้มให้มันร้อนค่ะ
Vorfestival. Das Mutterbuch wird das, das, das einer der, den einer nur.
Musst du oben aber aufmachen, ne? Ah, ne.
Was?
ต้องเปิดข้างบนนะคะ ให้มันระบายเนาะเพราะว่าอันนี้มันเป็นแก๊ส โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาต้มไวน์ดื่มกันค่ะทุกคน ท่ามกลางบรรยากาศหิมะข้างนอกนะมาแอบดูสิ ไม่มีมองไม่เห็นอะไรเลย <laughs> เดือดแล้ว ได้กินแล้วค่ะ ได้แล้วค่ะไวน์ร้อนค่ะทุกคนเอาไปเสิร์ฟคุณชายกัน
Weil mit Käse ist.
Mmh.
<laughs>
Danke, mein Schatz.
วิเจนี่เคสกินอันนี้ค่ะ อะไรลูก
ชอบมากเลยค่ะ
ขนมจิ้มกับชีสค่ะ ที่นี่เขากินแบบนี้เดี๋ยวเพิ่นจิ้มให้ดู
นี่ยืดเลยทำเป็นให้มันร้อนๆได้ค่ะให้มันร้อนๆได้
อืม อืม เผ็ดอร่อย
หรือว่ากินแบบอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
หรออืม
แบบร้อนๆก็ได้ อ้าว
ถอนฟันให้กัน แล้วค่ะทุกคน
Tut's weh, oder was?
อ้าวข้าวของง
อ๋อ ถอนฟัน
Geht nicht drüber. Die ist schon drüber. <laughs> Eigentlich ist er drüber, aber die Lippen ist dann, da lacht sie, weißt du, und dann zieht sie die Lippen wieder komplett auf.
อ่ะ อ่ะ ถอนฟันให้กันค่ะทุกคน ฟัน ฟันคลอนค่ะ
Kannst du da die, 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 die da wegziehen?
อ๋อ
Was denn?
โอ้ย
Da bin ich doch gar nicht angekommen.
Mit den Daumen den anderen Zahn.
โอ้ย
Nee, das ist denn diese Daumen. Hier gewackelt.
Oh, sorry.
คุณหมอ ด็อกเตอร์ ซานอัส
Ah.
โอ้จะออกไหมเนาะวันนี้
Der wird drüber, aber ich, ich kann ja nicht, ich, ich kann ja nicht zusammenziehen. Da ist dann jedes Mal die, da ist jedes Mal die, da ist jedes Mal die.
นิ้วใหญ่ไปหน่อย
Hey, brauche ein Tuch.
Wieso?
หลุดแล้วค่ะทุกคน
Zwei rausgenommen und es wird wieder.
หลุดแล้วค่ะทุกคน
Ich habe keine Zahn mehr.
โอ้ โอ้ไหนอ้าปากให้มาม่าดูสิ หลุดแล้วค่ะป๊าป๊าดึงหลุดแล้ว <laughs> ร้องไห้เลยเจ็บ
Oh, so sorry.
เออแต่ก็ไม่เป็นไรลูกได้ไม่รำคาญนะ เออ หลุดหลุดปะเดี๋ยวอีกอันนึงใช่ไหมเออไปขึ้นไปดูหนังกับป๊าไป
Gibt's doch nicht, der muss doch rausgehen.
<laughs> ป๊าป๊าแล้วก็ออกใครได้ไม่ยอมเลย
Also,
เดี๋ยวมาดูหน่อย
wir haben auf jeden Fall den Test gemacht, ob wir es mit dem,
ไหนอ้าปากดิ อ่ะ มาม่าจะดูตรงนี้
ob wir es <laughs> mit, mit der Zahnseide nachkriegen, und das kriegen wir nicht nach.
ไหนอ้าปากเนาะมาม่าจะ ดูนี่หลุดแล้วค่ะ
Also ich hab's nicht nachgebracht. Aber der Zahn ist trotzdem draußen.
อ่า
Oh.
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน นี่คือบรรยากาศที่เราจอดรถนอนนะคะ ข้างล่างเป็นเมืองค่ะทุกคน แล้วก็หิมะเต็มไปหมดเลยค่ะแถวนี้ เดี๋ยวเราจะขับไปต่อที่ภูเขาต่อนะคะ บรรยากาศก็เป็นแบบนี้ค่ะ ตื่นเช้าแล้วค่ะ แปดโมงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันค่ะทุกคน
Steht eigentlich Ding.
กำลังตามหาสถานที่เล่นสกีหิมะนะคะทุกคน แถวบ้านเปิ้ลหิมะตกนิดเดียวค่ะ ก็เลยต้องขึ้นเหนือมา มาหาหิมะนะคะ พวกเปิ้ลชอบเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน มาหาหิมะก่อนชาวบ้านเขาพอเดือนมกราหิมะบ้านเราก็ตกเยอะเหมือนเดิม <laughs> ใช่ไหมลูก อ๋อ ไปค่ะ ไปตามหาที่เล่นกันค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคนมาดูนะคะอุ้ยคนเยอะมากเลยมาไล่กันแต่เช้ามากขนาดนั้น ดูค่ะ แต่งตัวพร้อมเลยหนุนหนุนหนุนเขาเล่นลงมาจากข้างบนนะคะ เล่นสกีลงมาจากข้างบนนู่น ดูรถว่ะอู้ ไม่ได้ให้เล่นสกีค่ะ เราก็เล่นของเด็กๆไป โอ้โห แล้วก็จะมีกระเช้านะคะ ขึ้นข้างบนอันนี้ โอ้ยเดินเนาะเดินนี่ขวางถนนสุดๆ ชนดาบเลยนะ นู่นค่ะทุกคนมีทั้งกระเช้ามีอะไรแบบว่ากิจกรรมเหมือนที่ออสเตรียนะคะ
Ja, so schaut's in Österreich auch aus.
อ่า
Ja.
ดูเนี่ย โอ้ ว้าวว้าวดูคนท่านนี้ชาวมา คนต่อแถวอะค่ะทุกคน โอ้ยต่อแถวยาวไปถึงนู่นเลย เน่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  Brauchen wir?
Ich habe keine Ahnung, ich war da noch nicht.
Nee, ne? Mag nicht, ne? So viele Leute.
So, Rodelkarten, Rodelverleih. Da müssen wir auf jeden Fall hin.
โอ้ยดู เอาโน่นะคะ รถจอดเต็มเลยหนุนยาวไปถึงนู่น บรรยากาศค่ะ โอ้
Mama,
ย
ja, นิดนึงเดี๋ยวมันจะเปื้อน
อะไรลูก ไม่เป็น
ไม่เป็นไรเลย
ลื่นละ เบา ไปเล่นสกีด้วยกันค่ะทุกคน บรรยากาศแบบครึ้มมากเลยค่ะ คนรอต่อแถวเยอะเลย หนาวไหมลูก หนาวนะ ฝนก็ตกด้วยนะคะ ยืนรอแบบ
ต้องล่ม
อากาศเท่าไหร่คะตอนนี้ รู้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้เหรอ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะ
น่าจะสาม
รอประมาณสิบนาทีละ นี่ค่ะ มาเช่าอันนี้ค่ะทุกคน เช่าที่ลากเลื่อนอะไร นี่ โอ้ ว้าว
ถอดแมสออกได้ค่ะ
นี่เดี๋ยวเราจะมาขึ้นตรงนี้นะคะ
น่ากลัว
โอ้ดูนี่
กลัวตกอะค่ะ
ไม่กลัว
กลัวตก
ไม่ตกหรอก นั่งอยู่เฉยๆ ไป
Ich glaube, das fällt nicht runter.
อู้ อู้อ่ะอันนี้บาย
Runter, oder?
บาย
Nee, nee.
มาสเกรา มาสเกรุนเท ว้าว
หนาวอ่ะ
อู้ มาค่ะ
Einer pandemiebedingten Triage zu treffen.
อาหารเที่ยงของเราค่ะทุกคน สามีทำสปาเกตตี้ให้นะ
Niemand dürfe wegen einer Behinderung bei der Zuteilung von Intensivbetten benachteiligt werden,
นี่ ไม่ เป็นไร นี่ค่ะ กินแล้วก็ใส่ชีสนะคะทุกคนอากาศ
so die Karlsruher Richter.
เยอะๆเลย
ข้างนอก ฝนตกพวกเรา
Konkrete Vorgaben, wie das zu geschehen hat, macht das Gericht nicht.
ไปกันมา เรียบร้อย แล้วค่ะรอบนึงเดี๋ยวจะไปอีกนี่ค่ะ เปียกของเปียกเต็มรถเลยค่ะ
Bisher orientieren sich die Ärztinnen und Ärzte
แล้วก็จะไปว่าย น้ำวันนี้ด้วย
an den Richtlinien der
ค่ะ
เอออาจจะค่ะ ถ้า เจอที่ว่ายน้ำนะคะ
Medizinvereinigung D I V I. Die
หนาว
โอเคค่ะ
Kläger fühlen
ว่าย
กินข้าวค่ะ
sich dadurch benachteiligt, weil nach den D I
Guten Appetit
Anni, das Wichtigste hast du vergessen.
V I-Kriterien auch Vorerkrankungen und Gebrechlichkeit
Was?
Das Wichtigste ist
berücksichtigt werden müssen. Eine gesetzliche Regelung könnte das ändern.
Glühwein im Winter.
<laughs> ก็คือไวน์ร้อนใน หน้าหนาวนะคะทุกคน
Divi ist grundsätzlich für ein
Ja,
สามีกำลังต้มให้อยู่
Gesetz
ja, schau.
ยังไม่มีค่ะกินไม่ได้
โอ้ขอบคุณค่ะ Danke อันนี้
Mit Blick auf die Omikron-Variante des Coronavirus gelten in Bayern von heute an strengere Kontaktbeschränkungen, auch für Geimpfte und Genesene.
นี่ค่ะทุกคนไวน์ ร้อน <laughs> กินกลาง วันแสกๆนี่นะคะตอนเที่ยง ของ อย่า โอเค
Im privaten Bereich dürfen
มาต่อกันรอบสองค่ะทุกคน ตรงนั้นเขาจะเป็นที่เล่นสกีนะคะ สกีตรงนี้ของพวกเราก็จะเป็นแบบว่า Schlittenfahren ตรงนี้นะคะ เป็นลากเลื่อนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ่ายอยู่เนี่ยไม่ช่วยหนูเลยอ่ะ
โอ้หิมะตก หิมะตกแล้วบรรยากาศดีมากเลยค่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าแค่
ไปพักกินข้าวกินจิบไวน์ร้อนมานะคะ ร่างกายอบอุ่นขึ้นนะคะแล้วเราก็มาลุยกันต่ออีกสักสองรอบค่ะโอ้ยหิมะตกเยอะมากเลย โอ้ อันนี้ ไป โอเค โอเค this way yeah I can sit
You wanna make video for you?
yeah อ๋อ มาต้องจับนะ
Aber was ist denn jetzt? Komm her, oder? Servus. Muss die Mama den nehmen? Das,
Wechseln.
ja, das ist der kleine Schlitten. <laughs> Da passt mir zu zweit nicht drauf. Nein, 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 I make. Auf geht's jetzt. Ach so, was jetzt? Du willst ja mit mir fahren, hast du?
Also, stimmt.
Ich weiß auch nicht, was willst. Ab.
Ja.
Schnell.
Hey.
Ab. Außen die Füße drauf und auf geht's.
Ja. Hä? Na, langsam. Im Winter langsam. Komm. น้องๆทำไมมัน
Was ist mit dem los? Ich glaub, den haben wir verkratzt, ja? Sorry. Ja.
Kann doch nicht bremsen.
So, jetzt probieren wir es nochmal.
Warte ab. Jetzt? Nee. Ist irgendwo verkratzt. Hä? Jetzt! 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 Ich muss nach vorne ein bisschen gehen, Papa.
ไปเลย
Ich muss nach vorne gehen. ต้องไป ข้างหน้านะคะ เอาเข้าปากค่ะ อะไร จืดจืดจืดอะไร
Sollen wir mal die Füße halten und hin tun?
ค่ะ ชอบมาไทย โอ้ยา
Funktioniert das nicht gescheit?
ฮะ
Willst du filmen? Fahr mal du mit der Kate.
ไป อ๋อ อันนี้ Ich denke
Ja.
Geht nicht.
อ่ะเก็ตนี่ โอ้เปียกหมดแล้วค่ะน่ะ อุ้ยเคสอันนี้อันนี้ อันนี้ชอบ ลุกขึ้นแล้ว อุ้ยตรงนู้นอะไรนั่นเคส กลับแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งนะคะ ไปหาที่จอดรถนอนอีกที่หนึ่งแล้วพรุ่งนี้ก็จะไปว่ายน้ำอุ่นกันค่ะ วันนี้ก็พักก่อนรอโอ้ยหนาวมากเลยค่ะข้างนอก ไปแล้วค่ะสี่โมงเย็นแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายสกีนะคะ คุณค่ะคุณนุ่นยังอยู่ในที่มุมมืดค่ะ นี่ค่ะ Good man ค่ะ
Also Michael.
โอ้ ไปค่ะ ไปที่อื่นต่อ ว่ายน้ำเสร็จแล้วค่ะ มาเป่าผมค่ะทุกคน ว่ายน้ำว่ายน้ำอาบน้ำนะคะ แล้วก็เป่าผม เพราะว่ารถเราอาบน้ำไม่ได้นะ นี่ค่ะ เป่าแล้ว